เฮ้อย่าบอกนะว่าจดสูตรอาหารจาก Google อีกแล้วนี่
<laughs> เฮ้ยไปยิงปลาเหรอ
เออ
เฮ้ยเอาปลานิลให้ด้วยนะตัวเท่าฝ่ามือนี่
เอามาเฮ็ดหยัง
จะมาทำปลาส้ม ตัวสองสามนิ้วนี่เอามาโหลด
<laughs> ถ้าได้ตัวใหญ่ๆเด้
โอ้ยเอาตัวน้อยๆให้หน่อยตัวใหญ่มันทำยาก
<laughs> สั่งเอาปานปานเพิ่นเลี้ยงไว้พุ่นตัวหั่นเออถ้าหมานนะ
หมานหมาน
สวัสดีครับพี่น้องผม ครัวปลาแดกมื้อนี้ก็พาพี่น้องมาเลาะยิงปลาอยู่เขื่อนคือเก่าล่ะครับพี่น้อง เอาเรือมาคือเก่า น้ำมันขึ้นสูงครับพี่น้อง ยางมาบ่ได้แล้วต้องเอาเรืออย่างเดียวเลย <laughs> มื้อนี้แม่บ้านเพิ่นสั่งความไว้คือเก่าครับพี่น้องอยากได้ปลานิลเพิ่นว่า <laughs> เดี๋ยวไปลองนั่งเบิ่งกันครับพี่น้องว่า สิพ้อปลา นิล คือจังเพิ่นว่าบ่พุ่นเด้อผมสิพาขึ้นไปนั่งอยู่พุ่นครับพี่น้องอยู่กกพุ่นล่ะเป็นแต่คืออยู่ไป สีน้ำเริ่มเปลี่ยนแล้วครับพี่น้อง เพราะว่าไอ้หญ้าที่น้ำท่วมนี่มันเริ่มเริ่มจะเน่าแล้ว <laughs> สภาพไม้แบบนี้ก็สิเห็นโตปลานิลยากอยู่ดอกครับพี่น้อง <laughs> บึงบักไล่อยู่นั่นล่ะ เพราะว่าถ้าแม่นน้ำมันน้ำมันเริ่มเปลี่ยนสีแบบนี้หญ้ามันหญ้ามันเน่าปลามันจะบ่ค่อยเข้ามาปานใดครับพี่น้อง มาเดี๋ยวนั่งลุ้นนำกันดีกว่าครับพี่น้อง ว่าสิพ้อหยังบ่มื้อนี้ถ้าบ่พ้อก็จังย้ายเลาะไปทางใหม่ ย้ายจุดครับพี่น้อง ปลาบ่เข้านั่งอยู่ชั่วโมงกว่าแล้วบ่มีหยังไกลเข้ามาเลย มาเดี๋ยวมานั่งซ้อมมึงนำกันต่อครับพี่น้อง ปลานิลเข้ามาครับพี่น้อง โดนบ่โดนบ่อุ้ยโดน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 ครับพี่น้องโดนโดนอยู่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  นึกว่าบ่โดน เออ ตกไข่อยู่เด้อครับพี่น้อง เดี๋ยวสาวเขามาก่อน ผมสิเป็นโล่มันบอกครับพี่น้อง โอ้ถือจังได โอ้เข่าคอเลยครับพี่น้อง <laughs> เอาตัวงามอยู่ครับพี่น้อง บ่ถึงโลดอก <laughs> ไปเดี๋ยวลงเปียกข้างล่างพุ่นละ <laughs> เสร็จละ อืม โมแมนเด้อครับพี่น้องนี่มันบ่ถึงโลนี่ เบิ่งอยู่สูงๆคือจังตัวบ่ใหญ่ลงมานี่มันตัวใหญ่อยู่ครับพี่น้อง น่าจะโลกว่าอยู่ดอกตัวนี้ ถือว่าบ่ธรรมดา แสดงว่าปลามันเข้าหน้านี่ครับพี่น้องเดี๋ยว ขึ้นนั่งจอบต่อเลยครับพี่น้อง มีลุ่นมีลุ่นปะ ปลานิลครับพี่น้อง ตัวใหญ่ครับเด้อ หมดต่ำกว่า สองโลแล้วครับพี่น้องตัวนี้ ผมว่า มึงเด้อมึงเด้อ โดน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 ครับพี่น้องโดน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 ปล่อยมันก่อนปล่อยมันก่อน ฮะ จังไหนล่ะเอาหลุดเฉยเลย โอ้ยหลุดจังไหน โอ้ย หลุดจังไหนหลุดจังไหน โอ้ยเข้าจังไหนครับพี่น้องลากสายไปแล้วพ่อมเอา โอ้ย โอ้ย มึงครับพี่น้อง เข้าจำอยู่เด้ น่าสิเฉียดเฉียดอืม เสียดายเสียดายเสียดายครับพี่น้อง ตัวบางใหญ่หนึ่งเฮ้ยได้แต่เก็ด <laughs> มือบ่หมานครับพี่น้องได้แต่เก็ด เฮ้ย ผมน่าจะเฝ้ายิ่งโพดแหละแล้วก็มันอยู่น้ำลึกเนาะ น่าจะเพื่อน้อยโพดครับพี่น้อง <laughs> นางซ้อมมึงกันไหมครับพี่น้องเทียมีตัวไม้เข้ามา อุ้ยอุ้ยอุ้ยมันเข้ามาอีกครับพี่น้อง บักเข้ามันเข้ามาอีกแก้มืออีกแล้ว เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อ อย่าเฝ้าไปเด้ออย่าเฝ้าไปเด้อเฝ้าไปเด้ออย่าเฝ้าไปเด้ออย่าเฝ้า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  บอกเจ้าของครับพี่น้องอย่าเฝ้า อย่าเฝ้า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 เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อ ทาเนี่ยทาเนี่ยทาเนี่ยนี่กลับเขาไม่แก้มืออยู่ครับพี่น้องเห็นห้อยเห็นห้อยตาบเริ่มกี้นี่ เสร็จละ เดี๋ยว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  โอ้ยอยู่ลึกเลย ลึกเลยโอ้โดนครับพี่น้องโดนคือเก่าโดนคือเก่าเดี๋ยวเดี๋ยวขอไปก่อนขอไปก่อนตัวใหญ่แห้งครับพี่น้อง ย่านรุดอีกเฮ้ยยังอยู่ยังอยู่ย่านรุดอีก อุ้ย ตกใจ อุ้ยตื่นเต้นแล้วครับพี่น้อง ยังกลับมาอีกอยู่ครับพี่น้อง ยังกลับมาให้แก้มืออีกอยู่อุ้ย อุ้ยสั่นตุบๆเลยครับพี่น้อง อืม พี่เด้อพี่เด้อ อยู่บักเลิก รอบแรกถือจังไดคือจังบ่ได้กิน อุ้ย เห็นตัวแล้วครับพี่น้องเดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อ อุ้ย เขากามอยู่ครับพี่น้องเขากามอยู่แต่ว่าแห่งลูกดอกแห่งบ่สอดเด้ออืม ตรงมีสองโลเป็นย่างต่ำเหรอครับพี่น้อง เดี๋ยวเด้อ เฮ้ย ใช้แน่แต่ลูกดอกสอด ไอ้ทะลุเงี้ยงเอาเอา เอาเข้ามาไกลๆก่อนมามามาเดี๋ยวลงไปเอาครับพี่น้องโอ้ตื่นเต้นตื่นเต้น อืม ว่ามันสิสองโลอีหลีเหรอครับพี่น้อง เดี๋ยวเด้อ เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อ ขอเกี่ยวออกมาก่อน อืมเห็นแผลเห็นแผลดอกแรกแล้วครับพี่น้อง เห็นแผลดอกแรกแล้ว อุ้ย โอ้ย โอ้ยสอดอยู่ดอก ทะลุทะลุอยู่ครับพี่น้องว่ามันเงี่ยงบ่ทะลุ เดี๋ยวเด้อขึ้นไปเบิ่งเทิงพุ่นละ พี่ครับพี่น้อง น่าจะสองโลได้อยู่ เดี๋ยวอุ้ยเดี๋ยวผมให้เบิ่งห้อยมันเข่าดอกแรกด้วยครับพี่น้อง นี่ นี่ ห้อยเข่าดอกแรก เห็นว่าเด้อนี่โอ้ย ปีกขาดเลยแล้วครับพี่น้อง ดอกแรกเฉียดเฉียดเฉียดบนครับพี่น้องเพื่อน้อยโพดเพราะว่ามันอยู่น้ำลึกผมก็เลย ยิงสวนลงไปโอ้ยเฉียดนี่ขาดนี่ครับพี่น้องนี่ปีกมันขาดนี่โอ้ยแล้วเพิ่นยังวนกลับมาอยู่ครับพี่น้อง วนกลับมาให้แก้มือใหม่อีกรอบนึงน่าจะสองโลได้อยู่ครับพี่น้องนี่โอ้ แบบนี้เขาเรียกว่ามือหมานครับพี่น้องบ่เป็นมือบ่หมานแล้ว ไปครับพี่น้องได้ตัวนี้ถือว่าคุ้มเลยกลับเลยครับพี่น้องเอาปลาไปอ่างไม่บ้านเลยไป <laughs> ไม่หยังค่อยๆมาหับเถอะ <laughs> คุณได้ปลามาแล้วนี่อุ้ย
อุ้ยได้เยอะเปล่า
<laughs> ได้ปลากลายนึงมีแต่ปลานิลน้อยต่อยเอ้า
โอ้ได้เป็นสิบตัวเลยปะเนี่ย
ยังที่เจ้าของอยากได้เลย <laughs>
โอ้ย
เกินสิบพุ่นแล้วใส่เทเบิ่ง
เอ้ย ได้ส้มสมใจเลยเว้ยเอ้ย
<laughs> เอ อ ออกได้บ่ล่ะ
เอ้ย ก็ทำไมมัน
<laughs>
ติดล่ะ
เอาค่อยๆแกะออกค่อยๆแกะออก
โอ้ยเอ้า
อีกตัวนึงอีกตัวนึงอีกตัวนึง
เอ้าเอ้าเอ้า
ตัวนึงอีกตัวนึง <laughs> ออกบ่ได้บ่
อุ้ย
ออกบ่ได้บ่
โอ
อู้เห็นแต่หาง
้
<laughs> เห็นหางแล้วเห็นหางแล้วพุดะ
โอ้โอ้โอ้ยังติดอยู่
<laughs> เอาแต่สั่งมาสั่งเบิ่งเห็นแหน่
ป๊าด ใหญ่กว่าหน้าอีก
น่าจะ น่าจะสองโลได้อยู่ตัวนี้
โอ้
มาเอามาสั่งเบิ่งเอาตัวใหญ่ๆแล้วมาสั่งเบิ่ง
เอาตัวนี้กันนะ
เออเออเอาตัวใหญ่ตัวใหญ่สั่งเบิ่งสั่งเบิ่ง
อุ้ยถึงสามโลป่ะเนี่ย
เฮ้ย โอ้สองโลเก้าครับพี่น้อง
นี
เกือบสาม่เกือบสามเลยแหละตัวนี้ว้าวอีกนิดเดียว อีกนิดเดียวเกือบสามโลแล้วนี่ <laughs> อู้บ่ธรรมดาเอาตัวนี้เนี่ยตัวนี้ตัวนี้คิดว่าสิประมาณโลนึงครับพี่น้อง นี่ เออโลสี่ขีดบ่โลสามขีดครับพี่น้องตัวนี้
อืม
นี่อืมบ่ธรรมดาบ่ธรรมดาบางใหญ่เลยเอาสิเฮ็ดตัวใดเฮ็ดส้มอะ
<laughs> อุ้ยตัวนี้แล้วนี่เสียดาย
เสียวตัวใดเฮ็ดส้ม เอาเอาตัวน้อยบ่เฮ็ดส้ม
อืม
<laughs> เอาเอาเอาจัดไปจัดไปเดี๋ยวถ้าเบิ่งส้มปลานำกันครับพี่น้องเทื่อแรกคือกันว่าสิเป็นทรงจังใดเด้อ สรุปว่าปลานิลโตสามโลสองโลกว่านี่เพิ่นเก็บไว้ครับพี่น้องเพิ่นจักสิเอาไว้เฮ็ดหยังล่ะ <laughs> นี่ เอาแค่โตโลกว่านี่ล่ะมาเฮ็ด เพิ่นสิลองเบิ่งก่อนนะเพราะว่าเพิ่นบ่ทันได้เคยเฮ็ดสูตรก็เบิ่งจาก Google มาก่อน <laughs> เบิ่งนำ Google เอาอืมอยู่เทิงหม้อน่ะเป็นต้มยำล่ะครับพี่น้อง คืนนี้ก็สิได้กินต้มยำนี่ล่ะต้มยำ ต้มยำหัวปลาต้มยำวิญญาณปลาเป็นบ่ เอายังนี่ส้มเพิ่นเฮ็ดจังไดนี่ อืม
เอานี่ไง อันนี้
อันนี้กระเทียมครับพี่น้องนี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาไว้ตรงนี้ก่อน
เพิ่นเบิ่งสูตรมาจังเบิ่งเบิ่งมาจังไดก็สูตรเขาเฮ็ดเฮ็ดจังไดก็
ก็มีมีกระเทียม ข้าวสุกแล้วก็เกลือ
ซ้ำเนี่ย
เออ แล้วก็นวดนวดนวดแล้วก็ใส่ถุงไล่อากาศออก
โอ้เฮ็ดคือจังส้มปลาโดนี่ล่ะติแต่ว่าอันนี้เป็นส้มตอนคันซั่นปลาโดเฮาก็เอามาเฮ็ดส้มตอนแบบนี้ก็ได้ตัวซั่น
อืม อืม
อันนี้ลองปลานิลก่อนครับพี่น้องว่ามันสิเป็นบ่ <laughs> แต่เก่าเพิ่นเฮ็ดส้มนี่
ไม่เป็นอ่ะ
<laughs> กินบ่ค่อยได้เด้
มันเน่าก่อน
บ่เน่าก็เสียแม่นบ่
อืมขนาดขนาดชิมแบบว่าให้มันเค็มเหงื่อแล้วนะ
อันนี้ เออเดี๋ยวอันนี้มาลุ้นเบิ่งนำกันว่าสิเป็นบ่อีกอีกจักมื้อเนาะอีกสองมื้อเนาะ
อืม
อีกสองมื้อพู้นแหล้ว
สองสาม
อืมอีกสองสามมื้อพู้นล่ะครับพี่น้องจั่งสิได้กิน
ทีนี้ก็นวด
จั่งใดบัดนี้นวด
เดี๋ยวคนให้มันเข้ากันก่อน
นวดเข้ากับกระเทียมกับเกลือใส่กัน แล้วก็ซิมเบิ่งแหนมนำแหน่
เอ๊ะหรือว่ามันเสียตรงขี้มือ
เออ
<laughs>
<laughs> มันบ่เป็นญ้อนขี้มือนี่ล่ะ ระวังก้างแหน่ล่ะนวดก็ได้ เทื่อแรกที่เฮ็ดส้มต่อนครับพี่น้อง <laughs> นวดส่ำนั้นบ่มันต้องบีบบีบบีบบ่แม่นบ่
นะ
เออเออจั่งซั้นล่ะ เห็นเขาเจ้าเฮ็ดหวาเจ้าของก็บ่เคยเฮ็ดคือกันล่ะ <laughs> เออ
กดจุดด้วย
ให้เว้าเว้าได้อยู่แต่ว่าให้เฮ็ดนี่เฮ็ดบ่เป็น
<laughs>
<laughs> บีบนวดเข้านำรูข้างหลังมันนั่นที่ผ่าไว้นั่น เออ อืม นั่นล่ะ นวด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 
อืม
เห็นบ่เออ
ยัดเข้าไปนะ
นวดจั่งซั้นล่ะ เออ
มันจะได้ซึม
อืมปลาเป็นจั่งใดบ่มันปลาสุกแล้วบ่เด้ออุ้ยอุ้ยน้ำหยดน้ำหยดอุ้ยครับพี่น้อง
อุ้ยน้ำหยดใส่ขา
ต้มยำ <laughs> สิแซ่บอันนี้ล่ะบาดนี้
ใส่ใส่ตัวนี้เลยนะ
เออ ใส่เลย ใส่เลย เอาใส่ อื้อหือ เห็นไอ้อิหยังก็มะเขือเขือคิดฮอดตำบักหุ่งเลยครับพี่น้อง
อ่ะ
อันผักนี่เด้บัดนี้
เดี๋ยวใส่ตอนจะกินไง
ใส่ตอนที่หลัง เอา
อืม
โอ้ยพี่ครับพี่น้อง เดี๋ยวปิดฝาไว้ก่อนเอาจั่งใดต่อบัดนี้
ใส่ถุง
ใส่ถุงไล่อากาศออก
ใช่
แล้วก็ห้อยไว้สองมื้อ
นี่มันสวยแล้วเด้นี่
เออ คันมันเป็นหวา ตัวใหญ่บ่กล้าเอามาเฮ็ดครับพี่น้อง ย้าน ย้านมันบ่เป็นแล้วสิเสียดายปลาเนาะ
เสียของ
แม่นบ่เสียของพร้อม นี่
อืม
เบ้ย คืออยู่คืออยู่เฮ็ดขายได้พู้นล่ะนี่
อุ้ยยางมันยานเลยนะนี่
เออขยะมัน เดี๋ยวสิห้อยไว้เทิงนี่ล่ะครับพี่น้อง นี่ ห้อยไว้เทิงหลังคาจั่งซี้ล่ะ <laughs> เดี๋ยวสามสี่มื้อจั่งมาว่ากันบาดนี้
อืม
อืม แซ่บ
อืมแซ่บจริงอืม
พอดี มา มายกมายกมา หิวแล้ว หิวแล้ว
อืม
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 อืม ควันหุยหุย โอ้เข่าขึ้นเหนียวเถอะมื้อนี้ เอาทีเด้อ
เอาล่างๆไง
อืมข้าวเหนียว โอ้เหนียวอีหลีโอ้ข้าวก็ฮ้อน มาเด้อมาเด้อมาเด้อครับพี่น้องบ้านนี้ กินข้าวแลงนำกันเด้อ
สดสดสดกันอุ้ย
สดน้ำมันฮ้อน กินต้มยำหัวปลา หัวปลานิลใหญ่ ก็บ่ใหญ่ปานใดดอกตัวใหญ่สุดเก็บไว้ <laughs> พี่ครับพี่น้อง โอ้ยควันหุยหุย
กินแก้มกินแก้ม
อืม อือหือ
ร้อน
อือหือ
อร่อยปะ
แซ่บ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 ครับพี่น้อง แซ่บอยู่แซ่บอยู่ จำกับแจวอันนี้แจวเด้อมันเป็นหยังดอกแจว มันต้องกินจำกับแจวนี่ อืม มาข้าวไหม
รสชาติถึงใจ
โอ้น้ำลวกลิ้นเลย
รสชาติที่ต้องการ
อือหือ อืม อืม โอ้มันหวานอืม แซ่บ อีกสองมือสามมือเนาะสองมือก็ได้อืม <laughs> จังมาลุ้นไอ้สมกันครับพี่น้องว่าสิเป็นบ่ <laughs> อืม อืม สิเป็นคือสิเน่าดิ เอาเด้อบัดนี้สีหัวปลาเนาะ
ย่าน ย่านเน่า
อุ้ยพี่ครับพี่น้องหัวปลา เฮ้ย โอ้ เอา คักอยู่คักอยู่พี่เอาขึ้นมาคักๆเหมือนกันล่ะ อืม
ตอนนี้รสติดเลยอะ
แซ่บอีหลีแซ่บอีหลี
แต่อย่าใส่เครื่องเยอะไง
เออฮ้อนเครื่องแน่นบ่ <coughs> อืม
อืม
อืม โอ้
อร่อยจนสำลักความอร่อยละ
อืมแซ่บพี่ อืม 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 คัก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  อืม
น้ำน้อยมันเลยแซ่บ
อืม โอ้ยเบิดเท่านั้นครับพี่น้อง ขาดแต่แนวดับข้าวหั่นล่ะ <laughs> เบิดแต่แซ่บอยู่นี่ล่ะต้มหัวปลาเนาะ
อืมอร่อย
มันเงือบ โอ้ย
ถ้าเนื้อลายจะไม่แซ่บ
อืม
<laughs>
ทำอยู่พอดีแซ่บ สุดยอด
อืมปลาใหม่แบบว่าอืม
คักเล่นบ่
อืม
ข้าวใหม่ปลามัน พี่มองมันแสบครับพี่น้อง สดหลายบ่ได้มันห่อน สุด เบิดแสบมึงเนี่ย ลูกโป่ สำหรับคลิปนี้ก็สิไว้ซ้ำนี่ก่อนละครับพี่น้อง <laughs> อีกสองสามมื้อเวลาจะมาลุ้นน้ำกันสำหรับสม <laughs> สมปนินเพิ่น
จะได้แอบวีทิ้งก่อนเด้ <laughs> ไม่กล้าเอามาอวด
เออ ไป พอกันไหมคลิปหน้าแล้วครับพี่น้อง อืม อืมบ่บ่เป็นก็บ่ต้องห่วงมีลูกชายอยู่ <laughs> ให้ลูกชายเก็บศพแทน อืม อืม แซ่บคักเด้อ ต้มหัวปลามันแซ่บแซ่บไปดี